วิธีซ่อนแชทหรือดูว่าแฟนแอบคุยกับใครในแชท Messenger แตะที่แอปแชท Messenger ยกตัวอย่างเราไม่อยากเห็นแชทของเพื่อน แต่ไม่อยากยกเลิกเพื่อน กดค้างที่แชทของเพื่อนนะครับ แล้วให้เราแตะที่ซ่อนผู้ติดต่อ ถ้าเราซ่อนจะไม่เห็นการแจ้งเตือนของเพื่อน และเพื่อนก็จะไม่รู้ว่าเราซ่อนเขาไว้นะครับ ให้เราแตะที่ซ่อน เสร็จเรียบร้อย และกรณีถ้าเราอยากรู้ที่ซ่อน แตะที่เมนูเส้น3เส้นแนวนอนซ้ายมือบนสุด แล้วให้เราแตะที่การตั้งค่า ต่อไปแตะที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แตะที่ผู้ติดต่อที่ซ่อนไว้ เราก็จะเห็นรายชื่อที่แอบซ่อนเก็บไว้นะครับ ถ้าต้องการกลับไปหน้าแชทเหมือนเดิม แต่เลิกซ่อน เพื่อนของเราก็จะกลับมาที่หน้าแชทเหมือนเดิมนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ